สวยไหมวะสวยนะเฮียสวยวะไอ้เฮียสวยนะไอ้เฮียสวยเลยอ่ะดีอ่ะเฮ้ยคุ้มอ่ะสวยอ่ะคุ้มค่าการรอแกะ สวัสดีครับนี่คือรายการฮ่องเต้เปิดหีบกลับมาแล้วสักทีหลังจากหายไปประมาณหกปีอ่ะที่หายไป จริง แต่เรากลับมาแล้วครับนี่เรากลับมาแล้วครับกลับมากับชิ้นนี้ที่เพิ่งได้มาเลยครับเป็นชิ้นที่เราอยากแกะมากเลยแต่ว่ารอรายการนี้แม่งเปิดกล้องกูจะได้แกะสักที นี่คือ Blue Eye White Dragon นี่แต่เพื่อไปเข้าดูนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจักปั๊บปั๊บปั๊บ ว่าแล้วก็มาแกะกล่องไปเลยครับไปปั๊บนี่สุดยอดไปเลยนี่แกะเร็วมากไง อ่ะโอเคเดี๋ยวแกะแล้วนะ มันไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นกับโฟมหรอกนะเอาจริงๆ เอาละครับเราก็จะมา ดูกันซิว่า สิ่งนี้มันเป็นยังไง สีแม่งโคตรแบบ ท่อเบิร์นอ่ะคุณ โอ้โหได้มากเลยโคตรสวยอ่ะ คือที่ซื้อตัวนี้มาเพราะว่า เอ่อไปเจอในกลุ่มที่เขาลงขายอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนแรกไม่ได้เจอตัวนี้ตอนแรกเจอเขาเขาลงขายตัวอื่นอยู่น่าจะเป็นน่าจะเป็นหัวมอนฮันอ่ะ หัวไอตัวมังกรในมอนฮันตัวแดงอ่ะชื่ออะไรวะ เออนั่นแหละเขาลงขายหัวนั้นอยู่แล้วก็เข้าไปทักแล้วคุยกันไปคุยกันมาแล้วเก็บมังกรเหรอครับคุณฮ่องเต้เก็บมังกร เล่นยูกิด้วยสนใจบูอายไหม เอาแล้วไอ้เหี้ยกูก็เอาจะจะบอกไม่สนใจก็โกหกสวรรค์นะก็สนใจครับนี่ ก็รับกันมาตามนั้นนะครับราคาถ้าจำไม่ผิดราคาน่าจะอยู่ที่ ห้าพันอะไรเงี้ย ประมาณนั้นประมาณนั้นห้าพันหกพันอ่ะ กูจำผิดปะก็ไม่รู้นะซื้อมานานแล้ว หุยนี่คือหัวบน แน่ๆน่ารัก นี่นะครับ คันนี้กูก็ต้องมานั่งคิดละว่าแม่ง เกาะไอ้บนผลึกนี่ท่าไหนจริงๆบนหน้ากล่องอะแม่งมีไอ้พวกนี้อยู่เว้ยซึ่งเรารู้สึกว่าแม่งเหมือนไอ้เส้น speed อะไรเงี้ยซึ่งปกติแล้วอะจะไม่ชอบ เหมือนแบบถ้าเป็น sculpture ที่แม่งมีแบบพลังนู่นนี่อะไรเงี้ยคือเหตุผลหนึ่งที่กูไม่เก็บ sculpture พวกวันพีซพวกอะไรเงี้ยเพราะกูเกลียดพวกเส้นควันเส้น action มันนึกออกปะไอ้ตัวไอ้พวก part ใสๆที่แม่งดูปลอมๆดูไฟๆอะไรเงี้ยเกลียดมากเพราะนั้นก็เลยจะไม่เก็บสายนั้นอันนี้ก็มีความ ไม่แต่แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นผลึกใช่ไหมมันก็โอเคแล้วแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเว้ย เดี๋ยวลองดูนะ เราจะเริ่มนั่งงงนี่ ไม่มีไม่มีคู่มืออะไรมาให้กูทั้งสิ้นกูต้องนั่งเดาเองว่าแม่งอยู่ตรงช่องไหนบ้างใช่ไหม ใช่แหละกูพูดกับใครวะเนี่ย อันนี้มีแม่เหล็กซะด้วย อ๋อมีแม่เหล็กครับมีแม่เหล็กโอ้ยตายแล้ว คุณพระคุณเจ้า อ๋อไม่ยากไม่ยาก เหมือนเล่น puzzle เลยเหมือนเล่น puzzle เลยนะฮะ จุบๆเข้าไปอ่านี่ไงโอ้พอดีมากมันเป็นแม่เหล็กแม่เหล็ก อ่าง่าย เส้นเหี้ย <laughs> มันคืออะไรก่อน มันแปลกๆมากเลยแต่ก็ใส่ก็ได้นะมันก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้อุบาทมากก็โอเคอืม คราวนี้มังกรเกาะท่าไหน อ๋อใช่ใช่อย่างนี้แหละ คือมันอ่าโอเคกึบกึบ คือ คือมันก็หาเหลี่ยมไปนะแล้วพอมึงเจอเหลี่ยมมันก็จบเท่านั้นน่ะ น้ำหนักมันไม่ได้หนักมากเอ้ยท่ามันเท่อยู่นะ ชอบ texture มันว่ะแม่งดูแบบ metallic metallic อ่า ใส่ปีกก่อนแล้วใส่หัวก่อนดิปีกก่อนแล้วกัน ปีกนี่เป็นส่วนที่หวาดเสียวที่สุดเวลา ใส่ จุบเข้าไปนะ อยู่ไหมนะ อยู่ย่างอยู่ย่าง เฮ้ยทำไมมันดูบางๆวะ ออกมาก่อนไหม มันดูบางๆมากเลยน่ากลัวมากเลย งานจีนเนี่ยผมว่าจริงๆมูดมันโอเคนะแบบโดยโดยงานปั้นโดยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ พอไปถึง fitting ทีไรนะกูเสียวหวาดทุกทีเลยเว้ย จะหักไหมน่าจะอยู่ไหมเอ่ยอย่างเงี้ย แม่งแม่เหล็กนิดหน่อยแต่มันก็แบบ เสียวอยู่ดีอ่ะนึกออกปะคือมันจะไม่แบบ มันจะไม่เป๊ะแบบเป๊ะอย่างเงี้ย ได้ประมาณนี้แหละ คือมันจะอยู่ประมาณนี้คุณมันจะไม่แบบกึบมากอ่ะมันจะอยู่ได้แค่นี้ แต่มันมีก้านเหล็กมันก็จะอยู่โอเค ใส่หัวนะ จุ๊บจุ๊บ ทำไมเราไม่ทำไมเราไม่ใส่ หัวใส่ก่อนแล้วก็เอาหัวไปใส่วะ เฮ้ยหัวแน่นไปเลย อะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ยดูโอเคสวยไหม นี่คือ Blue Eye White Dragon นะเป็นมังกรที่ เป็น iconic ของยูกิโอเลยนะฮะก็ใครที่เล่นการ์ดกันมาตั้งแต่รุ่นเด็กอย่างเราก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็นตัวพลังโจมตี สามพัน พลังป้องกัน สองพัน ไม่มีเอฟเฟกต์เหี้ยอะไรเลยแต่เขียนว่าเป็นมังกรที่เก่งที่สุดในโลกเลยอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะฮะก็ ดูจากงานปั้นก็สวยงามดีดูเป็น fan art จริงๆด้วยคือเส้นอาจจะไม่ได้แบบว่าตาม comic เป๊ะๆเส้นแบบว่ารอยแตกตรงปีกการให้สีอะไรเงี้ยก็ดูมีการ shading ดูพยายามให้ดู realistic ขึ้นจากตัวที่เป็นงานวาดของอาจารย์ ที่เขาวาดยูกิเนาะแล้วก็เออลงสีฐานทุเรศดีเหมือนกัน เหมือนเอางานสีเทามาเอาพู่กันแห้งๆปัดๆอะ แล้วก็จุดๆส้มๆอะไรเงี้ยโดยรวมแล้วชอบครับโปสเตอร์อะไรสวยงามหน้าตาสวยงาม styling สวยงามดูน่าจะเข้ากับงาน ยูกิที่เป็น fan art ของจีนที่เราเก็บอยู่ได้ดีถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเราแกะกับพี่จอมขวัญก็จะมี โอเบลิสนะที่ styling เป็นแบบดูกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหน่อยก็น่าจะดูเข้ากันได้อยู่ดูสเกลก็น่าจะโอเคนะตัวเทพเป็นตัวประมาณนี้แล้ว Blue Eye ก็ตัวเล็กลงไปสวยงามนะครับนี่คือ Blue Eye White Dragon สวยไหมวะสวยนะเฮียสวยวะไอ้เฮียสวยนะ ไอ้เฮียสวยเลยอ่ะดีอ่ะ เฮ้ย คุ้มอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูสวยนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ ใครจะไปหามาครอบครองตอนนี้น่าจะ ต้องรอของบ้านปล่อยนะคือเหมือนกับว่า คนที่เขาซื้อไว้แล้วเขาร้อนเงินปล่อยอะไรเงี้ยก็น่าจะมีอยู่สำหรับใครที่ชอบของเล่นนี่ชอบไม่ว่าจะเป็นของเล่นที่เป็น toy เลยเป็น sculpture เป็น เป็น miniature เป็นการ์ดเกมโน่นนี่นะครับเราก็มีครบ <laughs> ก็พวกกูชอบหมดเลยเพราะฉะนั้นในฮ่องเต้เปิดหีบ อี พี ต่อๆไปเราก็จะเอาของเหล่านั้นมาค่อยๆทยอยแกะเล่นกันดูหรือว่าเอามาเอามาแชร์เอามาแบ่งปันกันให้ได้ดูกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี ไป เร็ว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 
สิ่งที่กูอยากทำคือ
กูรู้
กูอยากเอาไปตีไม่ครับ ไม่ครับ
ปั๊บเลย